สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่กินดีมีสุขพอดแคสต์ วันนี้เราจะพูดถึงสมุนไพรหอมๆ ที่ทุกบ้านต้องเคยใช้แน่นอน นั่นก็คือใบเตย ประวัติและความเป็นมา ใบเตยหรือที่หลายคนเรียกว่าเตยหอม เป็นพืชพื้นบ้านที่ปลูกง่ายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนไทยใช้ใบเตยมาตั้งแต่สมัยโบราณ ทั้งในอาหาร ขนมไทย และตำรับยาพื้นบ้าน นอกจากกลิ่นหอมสดชื่น ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล ใช้ในงานพิธีไทยหลายอย่างอีกด้วยครับ ประโยชน์ของใบเตย กลิ่นหอมช่วยผ่อนคลาย ลดความเครียด น้ำใบเตยดื่มแล้วให้ความรู้สึกเย็นสดชื่น มีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตและบำรุงหัวใจ ใช้ภายนอก เช่น แช่น้ำอาบ ช่วยให้ผิวผ่อนคลายและหอมอ่อนๆ วิธีใช้ คั้นน้ำใบเตยสดๆ ผสมกับน้ำดื่ม หรือทำเป็นชาดื่ม ใช้เป็นส่วนผสมในอาหาร ขนม หรือแม้แต่ข้าวหอมใบเตย นำมาต้มแช่ตัวเพื่อความสดชื่นก็ได้ครับ นี่คือใบเตย สมุนไพรหอมเย็นที่มากกว่าความอร่อย ทั้งช่วยผ่อนคลาย ลดความเครียด และดีต่อสุขภาพ ตอนหน้าเราจะไปต่อกับมะกรูด สมุนไพรหอมๆ ที่ดีต่อผมและหนังศีรษะ อย่าลืมติดตามนะครับ
สดใส โลกนี้งามด้วยรักและไฟ สุขภาพ